นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัทธุโนสัทธัมมังสุตวา สัพพสมิงชินะสาสเนกัมปานิ สัตตสหัสสานิทุกขติงโสนคัจฉติ ติอิอิอิ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องธรรมสวนานิสังสกถา พรรณนาอานิสงส์การฟังธรรม เพื่อประดับสติปัญญา ส่งเสริมเพิ่มพูนศรัทธา ปสาทะ ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีความขวนขวายใฝ่ใจ ในการบำเพ็ญกุศลบุญญราศี ทั้งเป็นการสร้างสรรค์ทางจริยธรรม ในสัมมาปฏิบัติต่อไป ตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามบาลีที่ยกขึ้นเป็นบทอุเทศในเบื้องต้นว่า ผู้ที่ได้ฟังพระสัทธรรมของพระศาสดาแล้ว จะไม่ไปสู่ทุคติ ตลอดแสนกัปในศาสนาของพระชินเจ้าดังนี้ การฟังหมายถึงการได้ยินสดับตรับฟัง หรือว่าได้ศึกษาเรียนรู้มามาก จึงส่งผลให้มีความรู้ความเข้าใจสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี เพราะเหตุว่าในยุคก่อนนั้น การศึกษาเรียนรู้ จะต้องอาศัยการฟังเป็นส่วนใหญ่ จึงจะเป็นผู้ที่รอบรู้มีประสบการณ์มาก แต่มาในยุคปัจจุบันนี้ การศึกษาเรียนรู้ได้พัฒนาก้าวหน้าไปมากแล้ว ซึ่งสามารถจะเรียนรู้ได้หลายวิธีการ ตั้งแต่การเรียนรู้ด้วยการฟังวิทยุ อ่านข้อความจากหนังสือต่างๆและศึกษาด้วย การดูจากโทรทัศน์ นับว่ามีความสะดวกสำหรับการศึกษาเรียนรู้ในวิชาการต่างๆฉะนั้น การศึกษาเรียนรู้เรื่องหลักธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนานั้น จะต้องอาศัยการได้สดับตรับฟังจากครูอาจารย์และท่านผู้รู้ทั้งหลาย จึงจะมีความปราดเปรื่องเรืองปัญญา รอบรู้แจ้งชัดในการทำความดี ประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต เพราะว่าการศึกษาเรียนรู้หลักธรรม เป็นกุญแจไขไปสู่ความสำเร็จ ผล และความอยู่เย็นเป็นสุข ทางครอบครัวตลอดถึงสังคม เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนหลักธรรมตามเหตุผลที่เป็นจริง เมื่อบุคคลต้องการความสุขความเจริญก้าวหน้าของชีวิต ก็สามารถหามาได้ด้วยการเรียนรู้ คือให้ศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองมากๆ ตามหลักการปฏิบัติสำหรับศาสนิกชน ที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ให้ปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา ซึ่งแปลว่าการศึกษาสามประการ คือศีล สมาธิ ปัญญา อันมีอธิบายตามลำดับดังนี้คือ คำว่าศีลหมายถึงการรักษามารยาททางกาย วาจา ให้ตั้งอยู่อย่างปกติ ที่เว้นขาดจากการประพฤติชั่วทุจริต ผิดประเพณี ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติสำหรับบุคคลทั่วไป มีห้าประการคือ หนึ่ง เว้นจากการเบียดเบียน สอง เว้นจากการถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้ สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ เว้นจากการพูดเท็จ ห้า เว้นจากดื่มสุราเมรัย หลักปฏิบัติห้าประการ หรือศีลห้านี้ เป็นข้อปฏิบัติสำหรับมนุษย์ทุกคน ที่เป็นประโยชน์ ก่อให้เกิดความสันติสุขแก่สังคมและประเทศชาติ ดังนั้นศีลห้าจึงเป็นสิ่งจำเป็น สำหรับมนุษย์ที่อยู่ร่วมกัน คำว่าสมาธิหมายถึงความมีใจตั้งมั่น ทำใจให้สงบ แน่วแน่ไม่ฟุ้งซ่าน หรือการที่จิตกำหนดแน่วแน่อยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะ อันเป็นการศึกษาเรียนรู้ในระดับขั้นจิตใจ เพื่อยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นไปตามลำดับนั้น และมีความมั่นคงแน่วแน่ในการทำความดี หนีออกจากความชั่ว อันเป็นความมั่นคง อันเป็นความมั่นคงทางความคิด มีจิตสำนึกที่ดี เพราะผู้ที่มีจิตใจมั่นคงแล้วจะประสบความสำเร็จแห่งชีวิต ประการสุดท้ายคือปัญญา หมายถึงความรู้ ความรอบรู้เข้าใจสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งสามารถแยกแยะผิดถูกชั่วดีได้ ทางที่จะเกิดปัญญานั้นมีสามประการคือ สุตมยปัญญา ปัญญาคือการตั้งใจศึกษาเรียนรู้ ตั้งใจดู ตั้งใจฟังจากท่านผู้รู้ เพื่อถ่ายทอดความรู้จากท่านให้เกิดมีแก่ตนเอง จึงเรียกว่าสุตมยปัญญา แปลว่าปัญญาสำเร็จด้วยการฟัง สอง จินตามยปัญญา คือการพิจารณาไตร่ตรอง ใคร่ครวญ หาเหตุผลอย่างลงไปถึงผล และออกจากผลสาวไปหาเหตุ ตัดสินวินิจฉัยตามความถูกต้องเป็นธรรม ด้วยความคิดเห็นที่เกิดขึ้นมา เรียกว่าจินตามยปัญญา แปลว่าปัญญาสำเร็จด้วยการคิด สาม ภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฝึกฝนอบรม กระทำบำเพ็ญให้บังเกิดมีขึ้น อันเป็นการอบรมฝึกฝนปัญญาให้เจริญ งอกงามในด้านคุณธรรม จึงเรียกว่าภาวนามยปัญญา แปลว่าปัญญาสำเร็จด้วยการอบรม ไตรสิกขาข้อควรศึกษาสามประการ คือศีล สมาธิ ปัญญา ตามที่ได้พรรณนามานี้ เป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ที่ประมวลข้อความไว้ย่อๆ สำหรับยึดเป็นแนวในการปฏิบัติให้ชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัย และมีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เพราะเหตุนั้นการศึกษาเรียนรู้ หรือเรียกตามสำนวนเทศนาว่าการฟังธรรม จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่มนุษย์ทุกคนจะต้องไขว่คว้าหามาใส่ตนเอง เพื่อจะได้ไว้ใช้กับตนเองในการประกอบอาชีพ และการประพฤติดีปฏิบัติชอบ เพราะผู้มีปัญญาจะสามารถมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ และสร้างสรรค์ความมั่นคงให้แก่ครอบครัว ตลอดถึงสังคมได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆ ด้วยการสดับตรับฟังมากๆ ตามที่ได้วิสัชนามาเป็นสำคัญนั้น แม้การได้ฟังพระธรรมเทศนาก็จัดอยู่ในรูปของการฟังธรรม ดังนั้นการฟังธรรมจึงมีอานิสงส์ที่เกิดจากการฟังธรรมห้าประการคือ หนึ่ง ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สอง สิ่งใดเคยฟังมาแล้วแต่ไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด สาม บรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ ทำความเห็นให้ถูกต้อง ห้า จิตใจของผู้ฟังย่อมผ่องใส การตั้งใจสดับตรับฟังธรรม ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่าน ย่อมได้รับอานิสงส์ห้าประการอย่างสมบูรณ์ อันจะได้อธิบายความตามลำดับดังนี้คือ อานิสงส์ประการที่หนึ่ง ผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง หมายถึงผู้ฟังพระธรรมเทศนา ย่อมได้เรียนรู้สุภาษิตใหม่ๆ หรือหลักธรรมอื่นๆที่ตนยังไม่ทราบ และยังไม่เคยได้ฟังมาก่อน ซึ่งเป็นการสร้างเสริมเพิ่มพูนสติปัญญาของตน ให้มีความรู้มากขึ้น จึงชื่อว่ามีประโยชน์แก่ผู้ฟัง เป็นประการที่หนึ่ง อานิสงส์ประการที่สองคือ สิ่งใดได้เคยฟังมาแล้ว แต่ไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดเจนขึ้น หมายถึงผู้ฟังธรรมนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็สามารถทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ตรงกับความเป็นจริงและเรื่องที่ถูกได้ หากได้ยินได้ฟังบ่อยๆ ทั้งสามารถจดจำเนื้อความที่ฟังไว้ได้ตลอด และมีความทรงจำไว้ได้แม่นยำ ก็ทำให้เป็นพหูสูตร คือทรงจำพระพุทธพจน์ไว้ได้มาก มีความรู้กว้างขวาง ปฏิภาณเฉียบแหลม ดังเช่นพระอานนท์พุทธอุปถาก ซึ่งท่านเป็นผู้มีความรู้และความทรงจำเป็นเลิศ เพราะอาศัยการได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าบ่อยๆ จึงทำให้ท่านพระอานนท์เป็นพหูสูตร และในคราวทำปฐมสังคายนา คือการประชุมตรวจชำระสอบทาน และจัดหมวดหมู่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าวางลงเป็นแบบแผน อันเป็นหนึ่งอันเดียว เป็นครั้งแรกหรือเรียกว่าสังคายนาครั้งแรก พระภิกษุห้าร้อยรูปได้ลงมติกันว่า พระอานนท์เป็นผู้ได้สดับตรับฟังธรรมเทศนามามาก และเป็นพหูสูตร ดังนั้นจึงมอบหมายให้พระอานนท์เป็นผู้อธิบาย พระอภิธรรมปิฎกและพระสุตตันตปิฎกดังนั้น การฟังธรรมจึงอำนวยประโยชน์ให้มีความเข้าใจถูกต้องชัดเจนขึ้น ซึ่งเป็นอานิสงส์ประการที่สอง อานิสงส์ประการที่สามคือ บรรเทาความสงสัยเสียได้ หมายถึง ท่านผู้ฟังที่มีความสงสัยไม่แน่ใจในสิ่งใด หรือว่าทำบทใดแล้ว ครั้นเมื่อได้ฟังธรรมเทศนานั้น ก็บรรเทาผ่อนคลาย สิ่งที่สงสัยนั้นเสียได้ หรือหายจากข้อข้องใจ จึงชื่อว่าบรรเทาความสงสัยเสียได้ อันเป็นอานิสงส์ประการที่สาม อานิสงส์ประการที่สี่คือ ทำความเห็นให้ถูกต้อง หมายถึง ท่านผู้ฟังธรรมนั้นคลายความสงสัยลงได้แล้ว ก็สามารถละลายความเห็นผิดอันเป็นมิจฉาทิฏฐิให้หมดสิ้นไป เกิดเป็นสัมมาทิฏฐิคือ มีความเห็นถูกต้องและเป็นธรรม เมื่อมีความเห็นถูกต้องก็ประพฤติปฏิบัติชอบ ประกอบด้วยธรรมเป็นแน่ เป็นเพราะอานิสงส์ประการที่สี่ นี้คือทำความเห็นให้ถูกต้อง อานิสงส์ประการที่ห้าคือ จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส หมายความว่า ผู้ฟังธรรม ครั้นได้ทำความเห็นได้ถูกต้องชัดเจนแล้ว ก็มีผลต่อเนื่อง ที่ทำให้ผู้ฟังมีจิตผ่องใส ชื่นใจ เบิกบานเป็นอย่างยิ่ง อันเป็นเหตุให้เกิดความสุขสำราญใจ ซึ่งเป็นประโยชน์โสติผลจากการฟังธรรม ที่ถือว่าเป็นอานิสงส์ประการสุดท้าย คือจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส สรุปความว่าการฟังธรรม อันเป็นหลักคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีอานิสงส์มากตามที่ได้พรรณนามาแล้ว ทั้งยังเป็นเหตุให้ผู้ฟังละความชั่ว หันมาประพฤติดีปฏิบัติชอบ ประกอบด้วยคุณธรรม ตั้งตนไว้ถูกต้องในภพปัจจุบันนี้ แม้จะละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็มีสุคติเป็นที่ไป เป็นเพราะอำนาจอานิสงส์จากการฟังพระสัทธรรม สมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นบทอุเทศในเบื้องต้นว่า สัทธุโนสัทธัมมังสุตวาเป็นอาทิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ผู้ที่ได้ฟังพระสัทธรรมของพระศาสดา ในพระศาสนาของพระชินเจ้าแล้ว จะไม่ไปสู่ทุกขติตลอดเวลาแสนกัปดังนี้ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการได้ฟังพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์ผลประโยชน์มาก ควรจะได้พยายามหมั่นสดับตรับฟัง พระธรรมเทศนาบ่อยๆ อันจะได้สร้างเสริมเพิ่มพูนปัญญา บารมี มีกระทำบำเพ็ญบุญกุศล ให้เกิดมีขึ้นแก่ตนเองเพื่อสรรสร้างวิถีชีวิตให้มีคุณภาพที่ดี มีประสิทธิผล ดังได้วิสัชนามา ในการที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ด้วยอานุภาพคุณพระไตรลักษณ์ คือพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ จงดลบันดาลอภิบาลท่านสาธุชนทั้งหลายให้ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งเป็นผู้วัฒนาสถาพรด้วยอายุวันนะสุขาภาระปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติประสงค์จำนงหมายสิ่งใด อันประกอบด้วยความชอบธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จ สมความปรารถนาทุกประการเทอญแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์การฟังธรรมก็สมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้